โดดวิ่งเอาจนได้เว้ย เอาจนได้เว้ย โอ้ยกัดแล้วโดดโชว์เลย เป็นโล <laughs> เอาจนได้ตัวนี้ว่ะ ยักษ์ยางยักษ์ยาง โอ้โหของลอกใหม่ครับผมได้เรื่องอ้าว gripper ไม่มี <laughs> นี่ครับ ไซส์สวยเลย ฝากไว้ด้วยครับผมเจ้ายักษ์ยางครับผม <laughs> อีกหนึ่งแต้มมันกัดผิดไปทีนะไอตัวนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้เฮ้ยปากมันโดนมันแล้วเนี่ยเห็นไหมแหว่งไปข้างเห็นไหมแล้วก็ติดอีกข้างโอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับเจ้ายักษ์ยางครับยามเย็น หนึ่งแต้ม โอเคเลย สุดยอดครับผม หมายเด็ดหมายเด็ด